เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราเล่นเกมไปนานๆ แล้วเกิดอาการล้าสายตาขึ้นมาแต่ก็ยังติดลมอยากเล่นต่อ คงจะดีไม่น้อยเลยถ้าเกิดว่ามีจอ gaming ที่ช่วยถนอมสายตาด้วยในตัวเลย และในวันนี้นะครับ ASUS Thailand ได้ส่งจอที่ว่านี้มาแล้วครับ เป็นจอที่ gaming ที่มีเทคโนโลยี Eye Care Plus ในตัว โดยก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของสเปคนะครับ มีจุดที่ผมได้สัมผัสมาและคิดว่าน่าสนใจก็คือจอตัวนี้นะครับมี refresh rate สูงถึง 100 Hz แล้วก็มีอัตราการตอบสนองที่ไวถึง 1 millisec ตัวจอนะครับก็ยังรองรับ Adaptive Sync อีกด้วย ให้ภาพที่ลื่นไหลเหมาะกับการนำไปเล่นเกม Competition FPS หรือเกมแนว Action เป็นอย่างยิ่ง มีเทคโนโลยี Eye Care Plus แล้วก็ Flicker Free ช่วยลดอาการล้าของสายตาเวลาที่ต้องใช้จอเป็นเวลานานๆ ดีไซน์โดยรวมนะฮะมีความร่วมสมัยเหมาะแก่สายออฟฟิศที่ต้องการนำไปแต่งห้องเป็นอย่างยิ่ง มาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับ จอมีขนาด 24 นิ้วความละเอียด Full HD Panel เป็นแบบ IPS ผิวจอเป็นแบบด้านนะครับลดแสงสะท้อนได้ดี และให้ refresh rate ที่สูงถึง 100 Hz แสดงผลค่าสีได้ 16.7 ล้านสี มาดูในส่วนของด้านหลังจอกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดจอพร้อมกับ controller เพื่อควบคุมจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อไฟเข้า แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็น Ambient Effect Sensor นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Eye Care Plus ช่วยในการปรับความสว่างของหน้าจอและปรับสีให้อุ่นขึ้น เพื่อความสบายตาที่มากขึ้น และที่ขาตั้งจอนะครับก็จะมีตัวช่วยเก็บสายไฟให้เรียบร้อยยิ่งขึ้นมาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ที่ให้มาก็จะมี HDMI 1 พอร์ต USB-C 1 พอร์ตที่รองรับการจ่ายไฟ 15 วัตต์ และรองรับการส่งสัญญาณภาพภายนอก หากเพื่อนๆมีสายที่รองรับอยู่แล้วสามารถนำมาใช้ได้ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่อง Audio Jack 3.5 โดยจอตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ทั้งระบบ Mac แล้วก็ PC นะฮะ แต่จะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อใช้กับ PC ผ่านซอฟต์แวร์ ASUS Display Widget Center ASUS Display Widget Center นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่จะทำให้เพื่อนๆควบคุมจอได้ผ่าน PC นะครับตามปกติเพื่อนๆจะต้องเอื้อมมือไปที่หลังจอเพื่อควบคุมจอใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วครับเพื่อนๆสามารถควบคุมจอได้ผ่าน PC โดยตรงเลย โดยที่ทาง ASUS นะครับได้ให้โปรไฟล์สีจอมา 8 แบบนะครอบคลุมทั้งการเล่นเกมแล้วก็ Entertainment ฮะโดยเพื่อนๆสามารถไป config custom ค่าอื่นๆเพิ่มอีกได้ครับสำหรับเพื่อนๆคอ gaming FPS นะครับแต่ว่าเกมที่เล่นไม่มี Crosshair จอ ASUS มี Crosshair มาให้ครับผม โดยจะมี Crosshair มาให้ 5 แบบ Red Dot Green Dot Red Bullseye Green Bullseye Red Range Finder ต่อมาเป็น Timer นะครับสำหรับใช้ในการจับเวลาถอยหลัง เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในเกมฟาร์มหรือว่าจับเวลาในออฟฟิศ ต่อมาเป็น FPS Counter นะครับ ช่วยในการนับ frame rate แบบ Real Time Display Alignment ช่วยในการเป็นเส้น guideline ในการติดตั้งจอ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการติดตั้งจอกับผนัง มาในส่วนของฟีเจอร์ Eye Care กันบ้างนะครับ Blue Light Filter ช่วยในการตัดแสงสีฟ้า แล้วก็ Color Augmentation สามารถปรับสีของ Blue Light Filter ได้ และมี Rest Reminder เตือนให้พักผ่อน โดยมีหน่วยเป็นนาที Multi Screen ช่วยในการแบ่ง layer จอให้เป็นหลาย ๆ จอ Keyboard and Hotkey Setting ฮะ เพื่อนๆ สามารถตั้งค่า คีย์ลัดเพื่อสามารถควบคุมจอได้อย่างรวดเร็ว แอป Tweaker นะฮะสามารถปรับโปรไฟล์ของจอไปตามโปรแกรมที่เราเปิดได้ สมมุติเพื่อนๆเปิดเกมนะฮะแอป Tweaker ก็จะเปิด Gaming Mode ขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับผม Multi Screen นะครับช่วยในการแบ่ง Layout ในการจัดการหน้าจอครับ จากที่ผมได้ test ผ่านเว็บ testufo.com นะครับพบว่าจอสามารถ run frame rate ได้ที่ 100 fps ได้อย่างลื่นไหล จากที่ผมได้ทดสอบมานะครับ วัดค่า Delta E อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ สามารถดูหนังฟังเพลง หรือใช้งานทั่วไปงานเอกสารได้สบายเลยครับจบกันไปแล้วนะครับในส่วนของรีวิว เป็นไงบ้างครับ น่าจะถูกใจเพื่อนๆคอเกมที่รักสุขภาพตากันแน่นอนนะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวนะฮะก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ ตัวอยู่ที่เพียง 4,690 บาท โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ สี Quiet Blue Green Grey Rose Clay และตัวที่ผมได้มารีวิวในวันนี้คือสี Oat Milk นะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไป หรือทางช่องทางออนไลน์ Shopee และเหมือนเช่นเคยนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะอะไร สามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ